sMart Storytelling.
จิตวิทยาความสำเร็จ วิธีคิดและนิสัยที่คนประสบความสำเร็จใช้จริง ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นผลลัพธ์ของวิธีคิดและนิสัยที่ถูกต้อง ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางจิตวิทยาแล้วว่าสามารถพัฒนาได้ หากเราศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เราจะพบว่าพวกเขามีแนวคิดและพฤติกรรมที่คล้ายกัน และบทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับหลักการจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ พร้อมวิธีที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แบ่งออกเป็น 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่ 1 วิธีคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่ามีกันทุกคนก็คือ growth mindset หรือวิธีคิดแบบเติบโต คาร์ล เดรก นักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับความคิดของมนุษย์ และพบว่าแนวคิดเกี่ยวกับความสามารถสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทหลักๆ ได้แก่ Fixed Mindset และ Growth Mindset เจ้า Fixed Mindset เนี่ยนะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่าความคิดแบบยับยั้ง มันก็คือความสามารถของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดมาตั้งแต่เกิด คนที่มี Fixed Mindset จะมองว่าหากทำอะไรไม่ได้ ก็แสดงว่าไม่มีพรสวรรค์ ต่อมา Growth Mindset นะครับ คนที่เป็น Growth Mindset เนี่ยเขาจะคิดว่า เขาจะเชื่อว่าทุกทักษะและความสามารถสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามและการเรียนรู้ คนที่มี Growth Mindset จะไม่กลัวความล้มเหลว เพราะพวกเขามองว่าความล้มเหลวเป็นบทเรียนหนึ่งที่จะช่วยให้พวกเขาเติบโตขึ้น ตัวอย่างเช่น ไมเคิล จอร์แดน นักบาสเกตบอล เคยกล่าวว่าเขาพลาดช็อตสำคัญมาหลายพันครั้ง แต่สิ่งเหล่านั้นทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณกลัว คุณก็คงหยุดไปตั้งนานแล้ว เมื่อเรามี growth mindset แล้ว ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักการตั้งเป้าหมายชัดเจน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่มีแค่ความฝันลอยๆ แต่พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม การตั้งเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพควรใช้หลัก SMART Goals ซึ่งก็คือ S specific เฉพาะเจาะจง คือการระบุให้ชัดว่าต้องการทำอะไร Measurable วัดผลได้ หรือก็คือต้องมีตัวชี้วัดความก้าวหน้า A Achievable เป็นไปได้ คือตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง R Relevant เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ เป้าหมายต้องสอดคล้องกับชีวิตและความต้องการของคุณ T Time bound มีระยะเวลากำหนด ต้องมี deadline ให้แน่นอนนั่นเอง ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกว่า เราอยากรวย ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะเก็บเงินให้ได้ 1 ล้านบาทภายใน 5 ปี โดยการเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่าย จะเห็นว่าในประโยคนี้นะครับ จะมี SMART Goal ครบถ้วน ต่อมาข้อที่ 2 นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะเริ่มจากการจัดลำดับความสำคัญก่อนเลย ตั้งแต่ตื่นนอนมาตอนเช้า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ทำงานเยอะที่สุดนะครับ แต่เป็นคนที่รู้ว่าสิ่งใดสำคัญที่สุด และลงมือทำสิ่งนั้นก่อน หลักการที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ก็คือของ Eisenhower Matrix ซึ่งแบ่งการงานออกเป็น 4 ประเภท จริงๆเราทุกคนอาจจะเคยได้ยินตารางของ Eisen ตรงนี้แล้ว แต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันเป็นของ Eisenhower Matrix นะครับหรือชื่อนี้ ซึ่งก็คือตารางรูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วเราวาดฉีดเครื่องหมายตัวบวกนะครับ เข้าไปตรงกลาง หรือคือแบ่งกันเป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นอีก4ช่องนั่นเอง แล้วเราก็เขียนคำว่าสำคัญในช่องข้างบน และเขียนคำว่าเร่งด่วนในช่องซ้ายหรือสลับกันก็ได้ นี่แค่นี้ครับตารางแบ่งงาน ช่องที่ 1 มันจะเป็นในส่วนของสำคัญบวกเร่งด่วน ก็คือต้องทำทันที ข้อที่ 2 สำคัญและไม่เร่งด่วน คือวางแผนทำในอนาคต ส่วนที่ 3 จะเป็นไม่สำคัญและเร่งด่วน มอบหมายให้คนอื่นทำ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน คือตัดออกไปได้เลย หรือเก็บไว้ทำทีหลังได้เลย เรานำสิ่งที่เราต้องทำหรือรายการที่ต้องมาทำใส่ตาราง เพื่อแบ่งว่าจะทำสิ่งไหนก่อน สิ่งไหนหลัง มันช่วยประหยัดเวลาให้ได้เยอะมากเลยครับ ต่อมาคนสำเร็จจะมีนิสัยแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยหยุดเรียนรู้ พวกเขาอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ และเริ่มศึกษาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เช่น บิล เกตส์ อ่านหนังสือปีละ 50 เล่ม วอร์เรน บัฟเฟตต์ ใช้เวลาอ่านหนังสือนะครับ 80% ของวันวันหนึ่ง เพื่อศึกษาข้อมูลใหม่ๆ คุณสามารถเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการอ่านหนังสือวันละ 20 นาที หรือฟังพอดแคสต์ขณะเดินทางนะครับ เราไปทำงานใช่ไหมครับ เราเปิดพอดแคสต์ฟังได้ และคนสำเร็จจะมีความสม่ำเสมอ และวินัย วินัยเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าความสามารถ เพราะความสามารถจะไร้ค่าหากไม่มีวินัยในการใช้มัน คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีตารางเวลาชัดเจน และทำสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เทคนิคที่ช่วยสร้างวินัยก็จะมีกฎ 5 วินาที เมื่อเราต้องการเริ่มทำอะไร ให้เริ่มภายนับในนับ 5 วิ เพื่อป้องกันการผัดวันประกันพรุ่ง อย่างเช่น คุณจะอ่านหนังสือ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำ คุณนับ 5 4 3 2 1 ทำเลยครับ หรือตัดสินใจทำภายใน 5 วินาที เริ่มทำเลยครับ อีกอันหนึ่ง Atomic Habits หรือ Tiny Habits มันคือนิสัยที่เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆ ขยายขึ้น และการติดตามพฤติกรรม ก็คือใช้สมุดบันทึกหรือแอปติดตามนิสัย เพื่อช่วยสร้างวินัยหรือนิสัยใหม่ๆ หรือนิสัยดีๆ ที่คุณอยากจะมีมัน ข้อที่ 3 วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง แม้ว่าหลักการเหล่านี้ครับที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะฟังดูดีแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ วิธีที่คุณจะนำไปใช้จริง ผมขอแนะนำ3ขั้นตอนที่คุณสามารถเริ่มได้ทันที 1. จดเป้าหมายของคุณในวันนี้ คุณต้องระบุให้ชัดเลยว่าต้องการอะไร หรือต้องทำอะไรในวันนี้ 2. เลือกนิสัยที่คุณจะฝึก เช่น คุณจะอ่านหนังสือวันละ10หน้า หรือออกกำลังกายวันละ30นาที หรือก็คืออย่างอื่นก็ได้ครับที่คุณต้องการจะปลูกฝังนิสัยเหล่านี้ให้ตัวเอง 3. ติดตามผลทุกวัน ก็คือใช้สมุดบันทึกหรือแอปช่วยในการจดบันทึกและติดตามว่าเราทำไหมหรืออะไรไหม เก็บไปทีละข้อทีละข้อในแต่ละวัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเริ่มสร้างนิสัยของคนสำเร็จได้แล้วครับ บทสรุปนะครับของเรื่องราวในวันนี้ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของวิธีคิดและนิสัยที่เราสร้าง หากคุณสามารถปรับเปลี่ยนแนวคิดของคุณให้เป็น growth mindset ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน พัฒนานิสัยที่ดี และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ต่างจากบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วดูกันว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปยังไงครับ
March Storytelling.